สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับสงค์ ชำนาญครับผม เครื่องตัดหญ้า สี่จังหวะ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า สตาร์ทไม่ติดอ่า เราจะต้องตรวจสอบ จุดใดก่อนพี่น้องอ่ามาเบิ่งกันครับผม ครับ ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นเอามาแบบนี้เลยพี่น้องนี่ถอดมาอย่างนี้เลยครับผม เพิ่นอ่าซื้อคาบูมาใส่เองเนาะ แล้วก็ทำเองอ่านั่นแหละ แล้วก็สตาร์ทบ่ติดนะ ยกมาให้ช่างมาเนี่ยให้ช่างแก้ไขให้ เอาก็จะ ทำการแก้ไขให้ครับผม อันดับแรกครับ อันเราเจอแบบนี้นะพี่น้องเนาะ เครื่องสี่จังหวะ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า สตาร์ทไม่ติดครับผมเขาก็ติดตรวจสอบ ดูหัวเทียนแล้วก็ดูคาบูครับดูระบบน้ำมันเนาะ เบิ่งไฟเบิ่งน้ำมันอ่าเบิ่งกำลังอัดเนาะแล้วก็ดูน้ำมันเครื่องครับตรงนี้ครับผมนี่นี่อ่า นี่นะครับร่องสามอย่างนี่แหละที่เขาต้องตรวจสอบเนาะ ตรวจสอบว่าตัวใดมัน ผิดสังเกตนะมันมีปัญหาตรงจุดไหนเอาก็แก้จุดนั้นครับผมเอามาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบเบื้องค่อยไฟก่อนพี่น้อง อันดับแรกครับผมดูเช็คดูว่า ไฟมันได้ไหมบ่ นะ ถ้าคอยถ้าไฟบ่มีเขาก็ต้อง อ่า เปลี่ยนคอยใหม่หรือตรวจเช็คดูว่ามันเสียบ่นะพี่น้องอ่า เช็คดูก่อนครับผมดูประกายไฟก่อน แป๊บหนึ่งครับผม เนี่ย มันไฟมันออก อย่างนี้ใช้ได้ครับผมนี่ พี่น้องจะมาเห็นเนาะ นี่ครับ อืม อืม เดี๋ยวดูดีๆกันครับผม อ๋อใช้ได้ครับผม ตอนนี้ไฟใช้ได้ครับนะ ไฟใช้ได้เราก็จะใส่เข้าไป อืม อืม ใช้ได้เราก็มาดูน้ำมันครับอันนี้ เบิ่งน้ำมันเครื่องมีไหมอ่า น้ำมันเครื่องก็คือจะเปลี่ยนใหม่ๆพี่น้องเลยเออน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนใหม่ ยังใสอยู่เลยครับ เอา มาดูคาบู คาบูก็ใหม่ ใหม่เลยแหละ อืม ลองดูสิ บ่ติดเลย พี่น้องนี่เจอแล้วครับ <laughs> นี่ ปะเก็นมันขาด ปะเก็นตัวนี้ก็สำคัญเลยพี่น้องนี่ นะครับเนี่ย ปะเก็นตัวนี้ก็สำคัญนะครับผมนี่ คือคือเจ้าของเครื่องเขาเฮ็ดเองเนาะ เขาก็ใส่อาจมันอาจจะใส่บอดี้แล้วมาแล้วก็ เวลาเขามาดึงที่มันก็จะมีปัญหาครับผม เดี๋ยวต้องถอดมันดูก่อนครับอ่ะถอดมาดูก่อน ถอดคาบูมาดูก่อน เพราะว่ามีที่ขาดแล้วก็ เพราะว่าคันมันเครื่องซี่จังหวะนี่คันมันมัน ฟิวหน่อยนึงนี่ มันสิบ่ดูดน้ำมันเลยครับผม เพราะว่า เครื่องตรงนี้มันใช้ใช้รอบเครื่องยนต์ในการดูดเนาะเพราะว่ามันต้องดูดน้ำมันขึ้นไหมพี่น้องอ่ะ ดูดน้ำมันขึ้นมันมาคือ สี่หนึ่งหนึ่งครับ สี่หนึ่งหนึ่งนี่คือน้ำมันมันไหลลงเนาะตัวนั้นมัน มันง่าย แต่ตัวนี้มันใส่ มันเป็นคาบูสุญญากาศ แต่มันคาบูฟิวเลยนึงก็คือดูดก็ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะคลาย เดี๋ยวดูกระปะเก็นกันครับว่าปะเก็นมันขาดบ่ นี่พี่น้องอีหลีพี่น้องครับผมนี่ ปะเก็นมันขาดครับ นะ <laughs> ปะเก็นขาดแล้วมันนี่ก็อากาศมันเข้าได้มันก็เลย น้ำมันมันเลยบ่ขึ้นไหมเวลามันเข้าดุสตาร์ทเครื่องเนาะ ปะเก็นตัวนี้ครับขาดบ่ได้เลยพี่น้องนี่ ตัวนี้สำคัญครับผม ถ้าขาดเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนใหม่ทันทีเราจะ <laughs> จุกล่มพี่น้องนี่ เอาจุกล่มมาเกียร์เนาะเกียร์ไอ จุกล่มเอาหินเกียร์มาเกียร์ มองปลายมันนะครับผมเนี่ยให้มันคมๆหน่อยนึง แล้วเขาก็จะเจาะรูปปะเก็นนะพี่น้อง เจาะง่ายๆเลยครับผมนี่ <coughs> ดูครับ อืมมองไม่เห็นเลย นะครับ นี่ ได้แล้วพี่น้องปะเก็นคาบูเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะครับผมนี่นี่ เราก็จะมาชิม โอเคครับผมตรงแล้วอ่า นี่จอรูรวม จุดสำคัญพี่น้องตัวนี้อย่าลืมเด็ดขาดครับผมนี่ มันจะมีรูอากาศตรงนี้ด้วยครับผมนี่ นี่ครับ เอา จองไปครับผม นี่พี่น้องเห็นป่ะนี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ เจาะไปนิดนึงครับ ตำแหน่งครับผม ตำแหน่งตัวนี้ใช้ได้ไหมโอเคครับใช้ได้แล้วครับ เราก็จะใส่เข้าไป อืม อ่าเขาก็จะเอาสายน้ำมันใส่ตัวนี้ครับผมนี่นี่ครับ ใส่ตรงนี้อ่า ตัวนี้ก็เป็นสายอากาศครับนี่ เดี๋ยวสายอากาศก็จะใส่ตรงนี้ครับเนาะ นี่ครับผมนี่แหละครับอ่า นี่ครับโอเคครับผม อย่าลืมปั๊มน้ำมันขึ้นด้วยก่อนเด้อครับผม ต้องติ๊กน้ำมันก่อนนะครับตัวแยกตรงนี้ครับผมนี่ ขันไม่ไหมสิเนาะ น้ำมันมาตั้งแต่คืนเท่าน้ำมันตัวนี้รอครับผมน้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำมันเบนซินครับยิ่งเข้าไปเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ เอาเส้นให้ติดง่ายครับผม อ่า นะครับติดแล้วครับผม อ่ะ ได้เลยพี่น้อง <laughs> ติดแล้วครับผม <coughs> เอาน้ำมันล่อนิดนึงครับผม นี่คือวิธีการการเปลี่ยนข้าวปูใหม่ๆลางเทียมันก็น้ำมันมัน มันยังบ่เดินเลยพี่น้องนี่ไหม เขาตอนเขาต้องน้ำมันนี่แหละครับ เทครับใส่แล้วครับผม ใส่หน่อยนึงนะ ล่อมันพอดูดพอมันติดแล้ววันนี้มันก็ติดทำงานปกติ